ผู้ฟังเอ๋ย นี่แล้วเพิ่นว่าอย่าสะไลลาถิ่มแดนอีสานบ้านเก่า อย่าสละฮีตเฮาเปิงบ้านดอกแต่หลัง ละแม่นสิไปอยู่ยังเนาถิ่นแดนไกล อย่าสะไลลาเสียให้ต่าวคืนมายามบ้าง วิถีทางของคนเฮานั้นหากมีกันคนละบ่อน แต่อย่าลืมข้าวก้อนเหนียวจ้ำปลาแดกบอง ละเพิ่นว่ากินของคาวจานละล้าน กินของหวานจานละหมื่น ผู้ฟังเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย กินของคาวจานละล้าน กินของหวานจานละหมื่น มันบ่ลื่นกันดอกพี่น้อง กะกินลงท้องดอกดังกัน อย่าไปแคร์คำคนนั้นว่าเฮาต่ำโตดำหมอง เอาเงินทองศักดินาถิ่นฐานประจานเว้า แม่นสิรวยล้นฟ้า คนเกิดมาต้องมวยมอด คันแม่นฮอดมื้อนั้นเอาเงินจ้างกะบ่ยัง นำพาพ่อพี่น้องเข้าสู่วิถีชีวิตของคนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ช่วงนี้กะน้ำบ่มีดอก สูบเอาในห้วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดนะครับ สถานการณ์มันเป็นจั่งใดบุในช่วงนี้ กะแล้งอีหลี แล้งอีหลีนะครับ เพิ่นกะอายุหลายแล้ว เพราะว่าอาชีพเพิ่นทำนาอีหลี เพิ่นเป็นทั้งผู้นำในหมู่บ้านนำพร้อมนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นเป็นอดีตเพิ่น ผู้ข้ามาพ้อมาเห็นเพิ่นมื้อนี้ ก็เลยถ่ายเอาเป็นที่ระลึกไว้ อยากจะให้ผู้ที่คิดว่าอยากจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มันบ่ลำบากดอก มันก็แล้วแต่อาชีพผู้ใดมักแบบใด เฮาก็ต้องใช้อาชีพให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ปลูกข้าวแต่ละต้นซั่วสิใหญ่ บางครั้งบางทีก็ลำบากในจักหน่อย ยิ่งปีนี้ฝนก็บ่หลาย น้ำก็บ่มาก แต่ว่าเพิ่นยังอดทนสู้นะครับ อ่ะ ชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ บางครั้งบางทีก็สะดวกสบาย แต่ว่าความสุขนะครับ ล้นฟ้าล้นดิน ก็คืออาชีพการเกษตร คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆนะครับ เพิ่นก็ เอาแล้วครับ เข้ามาอีกท่านหนึ่งแล้ว ในช่วงนี้ เข้ามาอีกท่านหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอานะครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เข้ามาอีกแล้วท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นแล่นนำจั่งซี้ล่ะ ยุคสมัยใหม่ใช้รถไถนาเดินตาม ถ้าเป็นยุคอุตสาหกรรมก็คือใช้รถไถที่นั่งขับนะครับ นี่แหละเพิ่นว่าใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องนะครับ มีอิหยังเฮาก็ใช้อันนั้นไป เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ตกกล้ากันแล้วนะครับ ผู้ข้าก็คงสิอยู่นำเพิ่นบ่โดนดอก อันนี้วิถีชีวิตนะครับ เพิ่นกำลังสิเอากล้ามาตกนะครับ เพิ่นก็แช่ข้าว เพิ่นก็แช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวเพิ่นก็ อันภาษาบ้านเฮาก็คือว่าเพิ่นหมอกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ยังขาดกันอยู่นะครับ เพิ่นยังขาด แต่ว่าดินลมๆ เป็นตางามอีหลีนะครับ ข้าวเพิ่น เอาไว้ส่ำนี้นะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผู้ข้าลงใหม่ กับผู้ข้าคนหล่อในคนไกลเติบ บ่าวเซียง คันแทนาในช่วงนี้ครับ